สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งาน เจ็ด วันกับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด หรือว่าตัว iPad CPU A สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ Apple เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตัวนี้พี่ซื้อมากับราคา หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งนะ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะเป็นว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ มาดูว่าตัวเครื่องหลังจากพี่ใช้งานตัวนี้มา เจ็ด วันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูผมในการออกแบบของ body ซึ่งบอกเลยว่าตัวดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมว่าดีไซน์เก็บ detail ของ body ได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ครับ ซึ่งผมลำโพงคือการออกแบบคือเจาะเป็นสี่รู แต่จริงๆลำโพงคือเป็นลำโพงคู่นะครับผมตัวนี้ด้านบนมีปุ่มสแกนมือสามารถเป็นปุ่มที่ Touch ไอ ดี หรือว่าปุ่ม power ปุ่มเดียวกันนะผมถือว่าในการออกแบบถือว่าให้มาเจ๋งจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วันตัวสแกนมือ ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจดีมาก มีปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องในการออกแบบนะ คือมีสีสีผมจำหน่ายมีสีเงิน สีฟ้า ชมพู แล้วก็สีเหลืองที่พีทำการใช้งานอยู่นะครับเรียกว่าเป็นสีที่มีแบบการออกแบบที่ลงตัวจริงครับ นี่ สีสันโคตรสวยอะตัวสีเหลืองผมในการออกแบบ ซึ่งเก็บ detail ของเนื้องานตัว iPad ตัว เจ็ดสิบเอ็ด เก็บ detail ก็เหมือนกับตัว iPad Gen สิบ ครับ คือวัสดุมีความแข็งแรงทนทานประมาณนึงผม ซึ่งพีซื้อมาคือความจุเริ่มต้นคือ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกนะผมส่วนตัวก็เล่นเกมทั่วไป ก็ถือว่าเพียงพอผม กับน้ำหนักตัวเครื่องให้เรามาตัวนี้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม กับความบาง เจ็ด มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าความบางพอเหมาะพอควรครับ ถือว่าในการจับในการพกพาตัวนี้ง่ายดายจริงครับ บอกเลยว่า work จริงครับผมตัวนี้นะ นี่ ครับ ก็ถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้ มาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างผมสำหรับตัวนี้สำหรับหน้าจอผม มาดูว่าหน้าจอสีสันจะเป็นตัวนี้ให้มาคือเป็นหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอ refresh ให้มา หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ กับความคมชัดของหน้าจอตัวนี้ให้มาคือค่า พี พี ไอ คือ สองร้อยหกสิบสี่ หน้าจอก็คือประมาณเอาสักประมาณ หนึ่งจุด ห้า เค ประมาณ Full เอช ดี Plus นะผมตัวนี้ ก็ถือว่าหน้าจอมีความคมชัดในการมุมมอง ความสว่างสูงสุดคือ ห้าร้อย nit ครับผมส่วนตัวใช้งานมา เจ็ด วันในการใช้งานที่กลางแจ้งก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ ความสู้แสงก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับผมส่วนตัวพี่ใช้งานตัวนี้มา พูดถึงผมว่าชิปตัว ซี พี ยู A สิบหก ซี พี ยู แบบ ห้า core และกราฟิกกราฟิกแบบ สี่ core ตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาเล่นเกม อาร์ โอ วี พี่ปรับเป็นสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่า touch และลื่นจริงครับ frame rate มีความนิ่งของตัวเฟรมมาก เกม อาร์ โอ วี บอกเลยว่าสบายหายห่วงมากๆผมตัวนี้ เกม พับ จี Mobile gyro ถือว่าให้เรามาถือว่าเจ๋งจริงครับ ในการกดในการ touch gyro ถือว่ามีความ smooth และมี frame rate ที่นิ่งดีครับผม Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงมากครับผมตัวนี้กับเกม Genshin Impact ครับ พี่ใช้มา เจ็ด วัน เล่นเกม Genshin Impact บอกเลยว่าความลื่นไหลตัวนี้มีความลื่นไหลมากๆครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่พี่รีวิวเล่นเกมของทั้ง สี่ ตัวนี้ในช่อง พี พี เลยนะครับ นี่ เล่นเกมบอกเลยว่า ซี พี ยู A สิบหก ตัวนี้ในปีนี้ถือว่าหายห่วงผม ถึงแม้ว่าจะมี เอ ไอ ซึ่งบอกเลยว่า เอ ไอ ตัวนี้สับพีของ Apple ทำ เอ ไอ ยังไม่ค่อยได้ดี แต่ตัวนี้ เอ สิบหก ไม่มี เอ ไอ พีไม่ซีเรียสครับ เพราะว่ามันเกินพอกับความเร็วความแรงถือว่าใช้งานดีมากสำหรับกล้องหลังผมตัวนี้ให้มาเป็นกล้องหลังขนาด สิบสอง ล้าน ซึ่งพีทำการใช้งานมา เจ็ด วันรู้สึกว่ากล้องในการใช้งานถือว่าเพียงพอมาก ประเด็นที่สามารถถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมได้สับวิดีโอ กล้องหน้าก็ประเด็นตัว Center Stage หรือว่าเลนส์ Ultra Wide ครับผม ซึ่งพีชอบกล้องหน้ามากครับผมตัวนี้ กล้องหน้ามันจะมีความไวมากครับผมนี่ครับผมส่วนตัว ความไวถือว่าให้เรามาดีมากในการถ่ายครับ นี่ บอกเลยว่ากล้องมีความไวดีมากครับ และสีสันของกล้องให้เรามาได้สุดจริงครับผมสับกล้องหน้ากล้องหลังเนาะมาดูผมกล้องหลังในการถ่ายเห็นว่าเก็บ detail ของตัวกล้องนะมุมมองพีถือว่าตัวนี้ทำ detail ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ซึ่งพีใช้งานมา เจ็ด วันรู้สึก happy หลังจากใช้งานตัวนี้มามากๆครับ เรื่องกล้องบอกเลยว่า skin tone ดีมากครับ แล้ววิดีโอตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้เป็นนี่ครับให้ดูกันนี่ครับผม สี่ เค ครับผม หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ ดูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ครับ คืออันนี้เป็นการบันทึกโดย สี่ เค หกสิบ เฟรมครับ บอกเลยว่ากล้องหลังของผมตัวนี้ในการบันทึกสัพพีนะ มีความคมชัดดีมากครับ และเก็บเสียงตัวไมโครโฟนออกมา
คือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ นี่ คือพีผมใช้งานมาตลอดตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ perfect จริงครับ นี่ครับผมกล้องหลัง skin tone ดีมากบอกเลย ในการจับโฟกัสเรื่องกล้องถือว่าหายห่วง สับกล้องหน้าก็บันทึกได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ สับตัวกล้องนี้เนาะ ส่วนตัวใช้งานมาถือว่า skin tone ของกล้องให้เป็น แบบแท็บเล็ตที่กล้องสวยอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานมากสำหรับการ support ตัวนี้ support เป็น Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi หก กับบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะ จะมีรุ่นใส่ซิมกับรุ่น Wi-Fi นะส่วนตัวพีผมใช้งานรุ่น Wi-Fi ก็ถือว่าเพียงพอเพราะพีนำมือถือ Android มาปล่อย Hotspot พวกตัว POCO เอ็กซ์ เจ็ด หรือว่าจะตัว Redmi Note สิบสี่ หรือว่าที่เป็น Honor เอ็กซ์ หก บี ผมพีก็นำมาปล่อย Hotspot ให้กับตัวเครื่องนี้นะ ก็ถือว่าโอเคมากครับ มาดูว่าลำโพงตัวนี้เป็นไงบ้างเนาะ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวลำโพงมา ผมมาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างผมสำหรับลำโพงให้มาเป็นลำโพง
Even when you feel low, you can still go.
ตัวสองตัวนะ ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind.
ถือว่าเสียงดังฟังชัดครับผมตัวนี้ลำโพงสองตัวอาจจะไม่สู้เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แต่มุมมองพีนะตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดประมาณหนึ่งครับ กับพอร์ต Type C ให้มาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วก็หัวชาร์จสายชาร์จแถมมา ยี่สิบ วัตต์ในกล่องให้เรามา ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปเพียงพอผมในมุมมองพีเนาะหลังจากพีทำการสัมผัสมารู้สึกว่าตัวนี้เกินค่าตัวจริงครับ ซึ่งเอาตรงนะปีนี้ Apple ถือว่าใส่ใจผมเพราะว่าราคาไม่ได้ปรับขึ้นอะไรผม แต่ก็ถือว่ากักสเปคมานะครับผมตัวนี้เนาะกับหน้าจอก็ให้มาเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมเหมือนกับ iPad Air นะครับผมที่เป็น เอ็ม โฟร์ หรือว่า เอ็ม สาม นะครับ มาดูว่าหน้าจอสามารถปรับได้สูงสุดคือ สี่ เค หกสิบ เฟรม ไม่ได้ support ตัว เอช ดี อาร์ นะครับ นี่อันนี้คือหน้าจอครับ ก็สีสันก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากครับผมตัวนี้นะครับผมนี่มีความคมชัดเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่า iPad เนี่ยมันถนอมสายตาดีครับ ดูมุมมองของสายตาแล้วรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายดายจริงครับผมสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ นี่มองมุมไหนก็รู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับผมสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้เนาะถือว่าเพียงพอนะผมสำหรับใครสนใจตัวนี้บอกเลยว่าพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งให้นะครับนี่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันของ Apple เลยนะครับ อันนี้ผมในการใช้งานในการย่อขยายผมหน้าต่างนะครับ แล้วก็ในการใช้งานตัวที่เป็นตัวนี่ครับแบ่งหน้าจอตัวนี้ให้เรามาถือว่าโอเคมากเลยครับ ผมบอกเลยว่าฟังก์ชันตัวนี้ให้เรามาเกินคุ้มเกินค่าตัวจริงครับนี่ นี่ครับบอกเลยว่ามีความ smooth มากสำหรับการตัดต่อวิดีโอหลายคนก็ถามมาเยอะเช่นกันว่าเฮ้ยใช้งานมา เจ็ด วันนี้ตัดต่อวิดีโอเป็นไงบ้าง ซึ่งพีทำการไปตัดต่อวิดีโอมา รู้สึกว่าในการตัดต่อวิดีโอถือว่าง่ายดายมากครับ ในการ render ไฟล์ออกมาหรือว่าในการเสียบกับ เอส เอส ดี ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอดีมากครับ ซึ่งพีผมจะขอไฟล์วิดีโอแบบ สี่ เค ในการซ้อน layer ให้ดูเลยผมว่าตัวนี้มันสามารถในการ render ไฟล์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ดู อันนี้พีตัดผ่าน LumaFusion นะ คือการ render ภาพออกมาแทบจะไม่กระตุกครับ ขนาดพีทำการซ้อน layer เยอะนะ ตัวนี้ยังทำการบ้านมาดีจริงครับสับเขียนปากกาผมพีก็ใช้ Apple ในการเขียนปากกาพี่ใช้ปากกาที่ราคา rate ประมาณ สองถึงสามร้อย ขีดเขียนกับหน้าจอก็ถือว่าโอเคมากครับ คือพี่จะขอแนบลิงก์ตัวปากกาที่พี่ใช้งานณปัจจุบันใต้คลิปให้ เพราะว่าบางคนเคยย้อนดูคลิปที่พี่ทำการใช้งานปากกาแล้วแหละบอกเลยว่าปากกาตัวนั้นใช้งานดีมากนะครับผมแต่พี่ไม่ได้เอามาด้วยวันที่พี่รีวิว แต่บอกเลยว่าตัวนี้มันใช้งานดีมากกับปากกาที่ support ราคา rate สองร้อย สามร้อย ก็เกินพอครับ เพราะว่าพี่ใช้งานทั่วไปในการขีดเขียนก็ถือว่าเกินคุ้มจริงกับตัวนี้นะ ส่วนผมหลังจากพีใช้งานมา เจ็ด วันพีเจอข้อดีอะไรบ้างนั่นก็คือเรื่องของดีไซน์ครับ ดีไซน์ยังความมีความเป็นแบบแข็งแรงทนทานพร้อมกับหน้าจอสีสันถือว่าใช้ได้กับ CPU A สิบหก ตัวนี้เล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงตัดต่อวิดีโอถือว่าสบายห่วง แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆในการแจ้งเตือนก็ถือว่าเพียงพอสำหรับพีนะ แท็บเล็ตในการขีดเขียนง่ายตัวนี้สำหรับพีมุมมองถือว่าคุ้มจริงนะครับ ก็อีกตัวที่คุ้มครับผมอีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ